สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ วันนี้เรามาเปิดไพ่อัปเดตภาพรวมความรักในเดือนกุมภาพันธ์นี้ของคุณค่ะ สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและราศี หรือผู้ที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ที่มิถุนนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยค่ะ ภาพรวมความรักของชาวมิถุนในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรก Sorrow ความเบื่อหน่าย ความรู้สึกว่างเปล่า ความอ้างว้าง ความปิติยินดี ความสนุกสนาน เป็นสถานการณ์ของบางครั้งคุณก็รู้สึกเบื่อหน่าย บางครั้งคุณก็ปิติ เป็นพลังงานชาวมิถุนที่แท้ทรูเลยนะ เพราะว่าชาวมิถุนเนี่ยจะมีลักษณะของคนคู่นะคะ อาจจะมีความเป็นตัวเองในบางมุม แล้วก็อีกบางมุมอาจจะอยู่ในสังคมได้ แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่ เข้าใจนะคะ เข้าใจตัวเองว่าควรที่จะอยู่กับสถานการณ์ไหนโดยใช้บุคลิกภาพไหนนะคะ ในการเข้าสังคมนะคะ คล้ายๆกับคนสองบุคลิกนะคะ ตอนจบการอำลาจากการทิ้งท้ายไว้เบื้องหลัง Finality และ Open Heart การเปิดใจ Heart Fog หมอกหัวใจสัญญาณผสม อารมณ์ที่ถูกปิดกั้น ความรู้สึกยุ่งเหยิง ใต้สำรับ running คุณกำลังวิ่งหนีอะไรอยู่หรือเปล่าชาวมิถุน นะคะ ขอให้คุณเปิดใจ ในตอนนี้เหมือนชาวมิถุนมีความรู้สึกที่แปรปรวนนะคะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันที่ไพ่ทาโร่กัน ว่าภาพรวมความรักในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวมิถุนจะเป็นไปในทิศทางใดค่ะ พลังงานของชาวมิถุน ภาพรวมความรักของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ไพ่ใบแรก The Moon แน่นอน The Moon คือพลังงานของความกังวลใจ ความคิดถึง ความรู้สึกลึกซึ้ง เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณ หรือความแปรปรวนในเรื่องของอารมณ์นะคะ อาจจะมีคนที่กำลังคิดถึงชาวมิถุนอยู่แบบเอาออกจากหัวไม่ได้เลย เป็นความคิดที่จมดิ่งนะคะ ความคิดถึงอย่างลึกซึ้ง สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าพลังงานของ Twin Flames นะคะ ความรู้สึกที่ผูกพันกันอย่างแน่นเหนียวเอาออกจากหัวไม่ได้น่ะ ทำไมต้องเป็นคนนี้ ทำไมรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้มากๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะพัฒนาไปต่อถึงการลงเอยการแต่งงานได้ นะคะ ชาวมิถุน แต่มันอาจจะเป็นในช่วงนี้ที่คุณกำลังถูกบททดสอบของจักรวาล ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเอาชนะในเรื่องของอารมณ์ที่แปรปรวนตรงนี้ไปนะคะ ไพ่ต่อไปเป็นไพ่ของ The Travelers ไพ่ของการเดินทาง ชาวมิถุนกำลังดีลกับคนทางไกล คนที่จะต้องมีการเดินทางไปหา เดินทางระยะไกลหรือเร็วๆนี้คุณอาจจะได้ท่องเที่ยวนะคะ ไปสถานที่ที่คุณอยากจะไป ที่ที่คุณคิดฝันว่าอยากจะไป อยากจะไปเยี่ยมชมนะคะ The Traveler นักท่องเที่ยวหรือการเดินทาง สี่เหรียญ ความหวงแหน พลังงานความรักของชาวมิถุนเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ยค่ะ เป็นไปในทิศทางที่ดี คุณกำลังเจอกับคนที่เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณ เป็นคนทางไกล เป็นคนที่หวงแหนคุณมากๆ แต่ในตอนนี้พลังงานของชาวมิถุนเองนะคะ ตัวตนเลยเป็นไพ่เดอะมูน ไพ่ของชาวราศีมีนนะ ไพ่ตัวตนของชาวมิถุนเนี่ย ในตอนนี้อาจจะมีความขุ่นมัวนะคะ บางเรื่องอารมณ์ที่แปรปรวนนะคะของคุณน่ะ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย สามนาที สี่อารมณ์ เดี๋ยวเบื่อหน่าย เดี๋ยวมีความสุข เดี๋ยวสนุกสนาน เดี๋ยวรู้สึกว่างเปล่า เก้าดาบ นะ อาจจะเป็นพลังงานของคนในความสัมพันธ์ของชาวมิถุนค่ะ ตอนนี้เขากำลังเครียด กำลังคิดมาก กำลังกลุ้มใจ และนอนไม่หลับ นะคะ เป็นความรู้สึก เหมือนกับคล้ายๆเข้าสู่ช่วง Dark Night of the Soul นะ เด็กถือดาบค่ะ เขาส่องคุณหนักมาก คนในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มีการส่องกันนะคะ การตามสืบตามดู Strength ไพ่ของชาวสิงห์ ในตอนนี้สถานการณ์ทั้งคู่เนี่ยยังมั่นคงต่อกัน คุณและเขายังมีความมั่นคง เขายังรักคุณไม่เปลี่ยนแปลงหวงแหนคุณ แต่พลังงานของ The Moon เนี่ยในตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นบททดสอบบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่จะต้องมีความรู้สึกโหยหากันมากๆ หวงแหนกันมากๆ คุณรู้ไหมคะว่า ความทุกข์นี่แหละที่จะทำให้เราเข้าใจความสุขได้เป็นอย่างดี ยิ่งเขารู้สึกคิดมากเกี่ยวกับคุณเท่าไหร่ หวงแหนคุณมากเท่าไหร่ คิดถึงแล้วโหยหาคุณมากเท่าไหร่ นี่คือเหตุผลว่าทำไม พลังงานนี้จึงกลายออกมาเป็น สี่ไม้เท้าความมั่นคง เมื่อเรารู้แล้วว่าเราไม่อยากเสียสิ่งใดไป นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะรักษาเอาไว้อะ นั่นแหละค่ะนะคะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณและเขานะ สองเหรียญค่ะ สองเหรียญ ความคิดที่วนไป ความลังเลใจ ความสับสนใจ ตอนนี้พลังงานคนรักของชาวมิถุน เขากำลังลังเลไม่แน่ใจ พลังงานสามารถสลับกันได้นะคะ หากเป็นชาวมิถุนเองที่รู้สึกไม่แน่ใจ รู้สึกคิดถึงโหยหา หรือรู้สึกมีความกังวลใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ขอให้รู้เอาไว้เลยว่าคนรักของคุณเขามั่นคงกับคุณมากๆ หวงแหนคุณมากๆ และยังชัดเจนกับคุณไม่มีเปลี่ยนแปลงค่ะ นะคะ ไพ่เดท ไพ่ของชาวพิจิก ในความคิดของคุณ คุณอาจจะมองว่าสถานการณ์นี้จบกันไปแล้ว ไม่มีหวังแล้ว สิ้นหวังแล้ว แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ คนเราต่างมีดีมีร้ายแตกต่างกันออกไป และแน่นอนว่าทุกคนน่ะนะคะ แน่นอนว่าทุกคนนะ ย่อมมีสองอย่างควบคู่กันเสมอ มากน้อยแตกต่างกัน ถ้าคุณยอมรับได้และมองผ่านได้ คุณก็จะอยู่ร่วมกันได้นะคะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน แต่การเข้าใจหัวอกของผู้อื่นเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ไม่มีใครอยากเป็นวายร้ายในสายตาของคนอื่น แล้วก็ไม่มีใครอยากเป็นตัวตลกในสายตาของคนอื่นด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่ามีไพ่แบบนี้ขึ้นมานี่ finally ตอนจบการอำลาจากทิ้งท้ายไว้เบื้องหลังนะคะ ชาวมิถุนกำลังเผชิญกับความสัมพันธ์ที่มีทั้งสุขและทุกข์อยู่ร่วมกัน มันหน่วงๆ ไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี สถานการณ์ที่ยึกยึกยือยือนะคะ เดินหน้าหนึ่งก้าวถอยหลังสองก้าว มันเหมือนกับว่าจะจบแล้วแต่ก็ยังยึดติดอยู่กับกันและกันมากๆนะคะ อีกคนนึงเขาก็ยังมั่นคงกับคุณนะคะ ไพ่แปดไม้เท้าการสื่อสาร คุณอาจจะเป็นรักออนไลน์ หรือคนที่คุยกันผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียนะ แปดไม้เท้าเนี่ยนะคะ แล้วมี The Tower ด้วยนะ รับรองเลยว่าคนรักของชาวมิถุนเนี่ยเขายังมั่นคงอยู่กับคุณค่ะ มั่นคงอยู่เลยแหละนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่แต่ละใบอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณค่ะ The Moon The Moon อยากบอกอะไรกับชาวมิถุน Knight of Pentacles การขอความรัก การสารภาพรัก หรือการ offer ข้อเสนอบางสิ่งบางอย่าง Knight of Wands การ take action คนรักของชาวมิถุนเขารักชาวมิถุนมากเลยนะคะเนี่ยนะ ถึงเขาจะดูนิ่งๆ บางครั้ง บางครั้งเขาดูเหมือนกับนิ่งเงียบ บางครั้งเขาดูเข้าหาคุณ คล้ายๆกับชาวมิถุนกำลังไปเจอกับคนที่เป็นเหมือนกันกับคุณอะ แต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้จะได้ไปต่อค่ะ แปดเหรียญ การสานความสัมพันธ์ นะ Like attract like ค่ะ คนที่เหมือนกันย่อมดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันนะคะ โอเคแล้วนะ คุณไม่มีทางรู้จักใครดีทั้งหมดหรอกค่ะ เพราะว่าคุณไม่ใช่เขา ฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้องไปตัดสินใจอะไรแทนเขานะคะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย การที่คุณอาจจะคิดว่าเขาจบกับคุณไปแล้ว ไพ่เดทเนี่ย ตำแหน่งนี้มาอยู่ในตำแหน่งความคิดที่เขาซ่อนไว้นะ หรืออาจจะเป็นพลังงานของคนรักชาวมิถุนนะคะ อาจจะมองว่าชาวมิถุนเนี่ยไม่ได้รักเขาแล้ว หมดใจจากเขาไปแล้ว อยากจะเลิกกับเขาแล้ว แต่จริงๆความคิดของเขาที่ซ่อนไว้คือเขายังรอคอยคุณให้มาหา หรือเขากำลังจะเดินทางมาหาคุณเนี่ย มีไพ่ของ Tower ไพ่ของความคิดแตกต่างกันเลยนะคะ คนหนึ่งคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งจบแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งไม่รักตนเองแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งต้องการจะเริ่มต้นใหม่แล้ว มีการสิ้นสุดลง แต่นี่เป็นไพ่ของความคิด ไม่ใช่ไพ่ของสิ่งที่เกิดขึ้น แต่พลังงานของอีกฝ่ายตั้งใจที่จะเดินทางมาหา อยากมาหา อยากมาพบเจอ อยากเดินทางมา อยากเดินทางมาหา นะคะ แล้วทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับชาวมิถุน เพราะไพ่ตัวตนเป็นไพ่เดอะมูน ความคิดที่คลุมเครือเลือนลาง ไม่ชัดเจน ความกังวลใจ ความแปรปรวนในเรื่องของอารมณ์นะ ชาวมิถุนจะต้องมีการ balance ในเรื่องนี้ให้ดีนะคะ สี่ไม้เท้าอยากบอกอะไรคะสี่ไม้เท้าโอ้ไพ่พลิกออกมาเลย Queen of Swords คนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะคะ ในตอนนี้เป็นพลังงานของ Feminine นะ ที่ชูดาบขึ้นมา ปกป้องพื้นที่ขอบเขตของตัวเองนะคะ Wheel of Fortune โชคชะตาที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป หากชาวมิถุนเป็นเพศชาย ตอนนี้คุณไม่เข้าใจเลยว่าคนรักของคุณเขา ดูเหมือนกับจะ แข็งแข็งแกร่งนะคะ อาจจะดูเหมือนกับเป็นคนที่ไม่ได้ใจดีหรืออ่อนโยนกับคุณเท่าไหร่แล้ว นะ คุณไม่เข้าใจเลยว่าทำไมจู่ๆเขาถึงเปลี่ยนไป อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากคนที่ใจดีเป็นคนที่มีขอบเขตในตัวเองมากขึ้น ดูเขาจะมีอารมณ์ที่หนักแน่นแล้วก็มองเห็นเป้าหมายของตัวเองมากขึ้น โดยบางครั้งบางทีอาจจะใช้ความคิดตรรกะมากกว่าอารมณ์และความรู้สึก แบบนั้น เพราะพลังงานราชินีดาบเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่มุ่งมั่นตั้งใจ คนที่เด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็อาจจะมีความ independent ในตัวเองจนบางครั้งบางทีคุณก็ตามอารมณ์เขาไม่ทัน Wheel of Fortune ค่ะ พลังงานแห่งโชคชะตาที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป Queen of Pentacles ชาวมิถุน แต่เชื่อไหมคะ นะ พลังงานของเขายังรักคุณ พลังงาน Feminine ยังหนักแน่นมั่นคง ถึงจะมีขอบเขตให้กับตัวเอง แต่ก็ยังมีความรักที่ มั่นคงมากๆ มั่นคงจริงๆค่ะ ราชินีดาบกับราชินีเหรียญเนี่ย ไม่มีอะไรไปสั่นคลอนจิตใจเขาได้เลย แล้วสี่ไม้เท้าออกมากำกับอีก คุณดูสิคะ พลังงานของ Feminine นะคะ รักมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนใจนะคะ แต่ก็อาจจะมีความคิดที่แปรปรวนบ้างในบางครั้ง มันเป็นในเรื่องของความคิดน่ะ ที่คิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่รักแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งจบแล้ว อยากจะเลิกแล้ว ไม่สนใจแล้ว แต่จริงๆไม่ใช่เลย เขายังมั่นคงอยู่กับคุณนะ ไพ่ The Traveler อยากบอกอะไรคะ The Traveler การท่องเที่ยว การเดินทาง การพักผ่อน การหยุดนิ่ง พลังงานของ King of Cup เขารักคุณนะคะ พลังงานของฝ่ายชาย คุณเป็นที่รัก คุณเป็นสุดที่รัก พลังงาน Feminine เขารักคุณมากๆ หยุดอยู่ที่คุณแล้วไม่ไปไหนนะคะ หากคุณเป็นพลังงานของเพศหญิงที่เข้ามาฟัง คุณรู้ไหมคะว่าคนรักของคุณนั้นเขารักคุณแค่ไหน เขาต้องการที่จะหยุดอยู่ที่คุณ อยากพาคุณไปท่องเที่ยว ไปออกผจญภัย ไปเดินทาง ใช้ชีวิตอยู่กับคุณจนบั้นปลาย จนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร คนคนนี้รักคุณหมดใจนะคะ ความสัมพันธ์นี้ไม่มีอะไรต้องเป็นกังวล หากมีช่วงเวลาที่ไม่เข้าใจกัน หรือช่วงเวลาที่เงียบหายกันไป หากคุณรู้สึกคุณกังวลใจ แต่พลังงานของคนรักของคุณนั้น เขาไม่ได้ไปทำอะไรลับหลังคุณเลย สี่ดาบคือการนอนหลับพักผ่อน และดูสิคะ พลังงานอีกฝั่งหนึ่ง เครียดคิดมากกังวลใจและนอนไม่หลับนะ แล้วไพ่ที่ออกมาขยายแต่ละใบนั้นคือความมั่นคง นั่นเป็นเพราะอะไร บางทีนะคะ มันอาจจะมีความคิดที่มัน บังเกิดขึ้นมาเป็นความคิดจินตนาการมโนภาพขึ้นไปนะคะ แต่คนรักของคุณรับรองว่าเขารักคุณจริงๆ แล้วไม่มีอะไรทำผิดต่อคุณ ไม่มีการลับหลังอะไรเลยอะ เนี่ยเห็นไหมคะ ไพ่เนี่ยนะ มีสำรับหนึ่งเนี่ยมี เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ แต่ไพ่เขาออกมาเป็นคู่กัน King of Cup กับ Queen of Cup คุณทั้งคู่เป็นคู่กัน ต่างคนต่างเจอแล้วนะคะ ถึงไกลกันอย่างไร แต่ก็มีความรักให้กับกันและกันอย่างมั่นคง ชาวมิถุนจะขอบอกคุณแบบนี้เลยนะ ถ้าคุณระแวงไม่ไว้ใจคนรักของคุณ แล้วคุณอาจจะเผลอทำตัวที่ทำให้คนรักคุณสับสน หรือว่าตัวคุณเองอาจจะสับสนในความสัมพันธ์นะ ขอให้คุณหยุดคิดในเรื่องราวที่เป็นจินตนาการอะไรที่คุณสร้างมโนขึ้นมานะคะนะคะ ถ้าไม่ใช่ชาวมิถุนที่คิดแบบนั้น ก็ฝากบอกชาวสองชาวมิถุนด้วยว่า คนรักของคุณนั้นเขารักคุณหมดใจ ทั้งใจและหมดใจแล้วมั่นคงอยู่ที่คุณค่ะ นะคะ พลังงานฝั่งหนึ่งเนี่ยคิดมาก นอนไม่หลับกุ้มใจ อีกพลังงานหนึ่ง มีแค่ความรักที่มีให้แล้วก็นอนหลับพักผ่อนอย่างสบายใจด้วยความเชื่อใจที่มีอยู่นะคะ เหมือนเป็นพลังงานของหนึ่งคนที่ฟุ้งซ่านกับอีกหนึ่งคนที่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนรักนั้นเป็นอะไรอะนะคะ ประมาณนั้นน่ะนะคะ สี่เหรียญอยากบอกอะไรค่ะ สี่เหรียญ ความหึงหวง อ๋อนี่ไง อาจจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ย ความหึงหวง ความหวงแหนเลยพาให้คิดใจคิดเตลิดออกไปนะคะนะคะ King of Swords เห็นไหมเป็นคู่กัน ไพ่คู่ออกมากี่คู่แล้ว สองคู่แล้วนะคะ ต่างคนต่างมีทัศนคติไปในทิศทางเดียวกันถึงจะอยู่ห่างไกลกันก็แล้วแต่ แต่ทั้งคู่นะคะ มีเป้าหมายเหมือนกัน คนรักของคุณเขาก็ไม่ใช่คนรักใครง่าย เป็นคนที่มองหาเป้าหมายในชีวิต ไม่ใช่คนที่แส่สายเลลวนไปเรื่อยนะคะ นะคะ ดังนั้นแล้วเรื่องความหึงหวงเนี่ยหนึ่งเลยนะคะ เกิดขึ้นได้ถ้าอยู่ไกลกัน แต่ในเรื่องของความเชื่อใจก็สำคัญไม่น้อยไปกว่า คุณต้องเชื่อใจในคนรักของคุณแล้ววางใจในความสัมพันธ์นี้ให้มากขึ้นนะคะ เจ็ดดาบ การปิดบัง การซ่อนเร้น การแอบซ่อน และ High Priestess ความรู้สึกที่ซ่อนไว้ในใจ ทำไมถึงเป็นความรู้สึกที่ชาวมิถุนอาจจะกำลังมองไม่ออก บอกไม่ถูกว่าคนรักของตัวเองนั้น เขาเป็นยังไงกันแน่ เขาเป็นหมอกหรือเขาเป็นควัน เขาเป็น สิ่งใดกันแน่ เหมือนกับ คุณกำลังรู้สึกว่าคุณรู้จักเขาหรือคุณไม่เคยรู้จักเขาเลย ทำไมคนรักของคุณช่างซับซ้อน ทำไมเขาถึงมีความแปรปรวน ทำไมวันนี้เขาดีและพรุ่งนี้เขาเปลี่ยนแปลงไป หรืออาจจะเป็นชาวมิถุนเองที่ทำให้คนรักสับสนใจว่าที่แท้แล้วคุณนั้นเป็นคนยังไงกันแน่ล่ะนะคะ High Priestess กับเจ็ดดาบเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับคนที่มีความ ลุ่มหลงกันอย่างลึกซึ้งแต่ก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งคิดยังไงกับตัวเองอะนะคะพลังงานเนี่ยเป็นคู่กันแต่เหมือนคุณทั้งคู่กำลังถูกบททดสอบของจักรวาลให้เข้าใจกันให้มากขึ้นแล้วเข้าใจกันโดยปริยายอะเข้าใจกันโดยปริยายคืออะไรคือการที่ทั้งสองคนสามารถที่จะเชื่อใจและวางใจกันได้โดยไม่ไม่มีคำถามในความสัมพันธ์ มันอาจจะยากนะคะแต่หากเป็นรักแท้เนี่ยมันจะไม่แพ้อะไรทั้งนั้น จะทำได้จะผ่านไปได้ค่ะนะ เก้าดาบอยากบอกอะไรค่ะ ไพ่เก้าดาบมันเป็นสถานการณ์ที่คุณยังคบหากันแบบไม่เปิดเผยเนี่ย นะคะ ไม่เปิดเผยในโลกออนไลน์ไม่เปิดเผยในสังคมแล้วก็ไม่เปิดเผยให้กันและกันรู้ด้วยมันเหมือนกับคุณมีความสัมพันธ์ต่อกันและกันแต่คุณก็ เก็บซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้แสดงออกไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจากหนึ่งร้อยเท่าที่คุณรู้สึกนะคะนะคะ เก้าดาบอยากบอกอะไรคะเก้าดาบ The Magician คนรักของคุณเขาเครียดคิดมากกังวลใจจนถึงต้องไปเช็คดวงชะตาเลยนะคะ Magician นะคะนะ The Sun แต่สุดท้ายคำตอบที่ได้มาเป็นคำตอบที่ดีค่ะในทิศทางที่ดีเป็นแนวบวก Judgment การตื่นรู้การตระหนักรู้และการขอโอกาสการเบิกเนตรนะคะการได้เห็นความจริงที่ชัดเจนว่าที่แท้แล้วทั้งคู่นั้นเป็นคู่กันความสัมพันธ์นี้จริงๆแล้วเป็นความสุข เป็นความสุขให้กับกันและกันคนรักของคุณเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจาช่างฉอยเลาะช่างฉอเลาะนะคะมีวาจาที่เป็นมิตรปิยวาจาเป็นคนที่มีคำพูดที่น่ารักเขารู้ทางคุณเขารู้ว่าจะพูดยังไงให้คุณเข้าอกเข้าใจเขา เหมือนเป็นพลังงานของคนที่กล้าจะงอแงกับความรักเพราะรู้ว่า มีคำพูดที่สามารถทำให้คนรักนั้นเข้าใจตัวเองได้ต่อให้จะกระทำอะไรไปก่อนหน้านี้ก็แล้วแต่นะคะเหมือนกับคนที่รู้ทางกันน่ะนะคะคนที่กล้าดื้อใส่กันก็คือคนที่รู้ว่าจะสามารถง้ออีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างไรค่ะนะคะ เด็กถือดาบอยากบอกอะไรการตามส่อง Knight โอ้ขออภัยนะคะ King King เนี่ยเห็นไหมคู่กัน King of Pentacles กับ Queen of Pentacles ชาวมิถุนคุณเจอคู่ของคุณแล้วคนคนนี้น่ะ เขาน่าจะเป็นคนดื้อนะเนี่ยเป็นคนดื้อๆหน่อยนะคะเป็น เดตัวร้ายกับนายตัวแสบนะคะอืมแต่เขามั่นคงกับคุณมากๆจิตใจเขามั่นคงค่ะนะคะมั่นคงอยู่กับคุณเลยเด็กถือเหรียญการขอความรักการสารภาพรักและเดอะสตาร์ไพ่ของชาวกุมลัคนาราศีกุมเป็นคนหน้าตาดีด้วยนะคะเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนขี้อ้อนน่ารักบางเวลาเขาก็นิ่งเงียบบางเวลาเขาก็ขี้อ้อนบางเวลาเขาก็แปรปรวนในเรื่องของอารมณ์โอ้โหชาวมิถุนบันเทิงไหมคะนะคะความรักของคุณในตอนนี้นะ Strength อยากบอกอะไรค่ะ Strength มั่นคงนะเนี่ย ความรักนี้เนี่ยนะคะ แต่ว่าเหมือนกับชอบชอบเล่นจิตวิทยาอะไรใส่กันเนี่ยแหละคุณทั้งคู่นะคะนะคะ ไม่เชิงว่าเล่นเกมนะ ต่างคนต่างรักกันนะคะ ถ้าเล่นเกมจะไม่เครียด แต่ว่า แต่นี่คือมีความเครียด แปลว่ารักจริงๆนั่นแหละ แต่แค่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งคิดยังไงกับตนนะคะ ไพ่สองถ้วย ความรักทางจิตวิญญาณ คู่รักที่เป็น soul connection The Emperor คุณอาจจะกำลังคบคุยอยู่กับคนที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ คนทางไกล ชาวต่างชาติ นี่แหละรักแท้ของคุณ คนคนนี้นะ พลังงานของเขานั้นหนักแน่นมั่นคงมากๆเลย แล้วเขาก็เป็นคนที่จะมีอนาคตที่ดีด้วยนะคะ คนคนนี้นะ พื้นฐานดวงชะตาเขาเลยนะคะนะคะ เขาถูกล็อกตัวเอาไว้อะว่าให้ไปอยู่ในจุดนี้ ให้เขาเป็นเช่นนี้ เพื่อให้เขาได้รับสิ่งที่ดีที่สุด คุณรู้ไหมคะว่าคนที่หัวสูงในการเลือกคู่หรือคนที่มี high standard อะค่ะ คนที่ใช้ชีวิตอย่างมีมาตรฐานอะ นั่นคือคนที่เขาเกิดมาเพราะเขารู้ว่าเขาเกิดมาเป็นใครอ่ะ คนที่เขารู้ว่าเขาเกิดมาแล้วเขาจะต้องไปอยู่ในจุดไหน เขาไม่ใช่อยู่ในจุดที่จะไปรักใครก็ได้ หรือไม่ได้อยู่ในจุดที่จะไปเป็นคนที่วิ่งตามใครนะคะ เพราะเขาเกิดมาเป็นแบบนี้ เขาถูกล็อกตัวเอาไว้แล้วว่า เมื่อเขาไปถึงจุดที่สมหวังสมปรารถนาในชีวิต ไปถึงเป้าหมายในชีวิต เขาจะมีความรักที่ดี มีคู่ครองที่คู่ควรกับเขามีศีลที่เสมอกันนะคะ นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มั่นคงนะ สองเหรียญอยากบอกอะไรค่ะ สองเหรียญ เนี่ย การ take action นะคะ King of Wands และ The Fool พลังงานของการเดินทาง ชาวต่างชาติคนทางไกล หรือถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติก็เป็นสถานการณ์ของคนที่อยู่ไกลกัน ต่างเขต ต่างอำเภอ ต่างตำบล อะไรก็เป็นไปเช่นนั้น อยู่ห่างไกล แต่สุดท้ายแล้วไกลแค่ไหนก็คือใกล้ค่ะ เขาจะมาหาคุณให้จนได้แหละ และความชัดเจนกำลังจะเกิดขึ้นหนึ่งดาบนะคะ ในตอนนี้นะคะ สถานการณ์ที่คุณทั้งคู่คบกันแบบไม่ผูกมัดอะไร แต่หลังจากนี้ไป หลังจากที่คุณได้เดินทางมาเจอกัน เขาเดินทางมาเจอคุณ ความสัมพันธ์นี้จะชัดเจนค่ะ ไพ่เดทอยากบอกอะไรค่ะ ไพ่เดท อ่า Emperor นี่ไพ่ของชาวเมษนะคะ <laughs> โอเค ขอย้อนหน่อยนะ ไพ่เดทค่ะ คุณทะเลาะอะไรกัน คุณทะเลาะแล้วคุณก็จบกันไป ปัญหาก็ไม่ได้เคลียร์นะคะ นึกว่าจะจบใช่ไหม ไม่จบแน่นอน คนรักของคุณเขายังมั่นคงที่คุณ เป็นพลังงานของคนที่ขอมีพื้นที่ของตัวเองสักหน่อยเถอะนะคะ ขอไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองหน่อย ไม่ได้อยากจะเลิกทะเลาะกัน ไม่ได้อยากจะจบ สุดท้าย The World สิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวเขาจะมาหาคุณ มาให้ถึงตัวเลย ต่อให้คุณจะปิดกั้นเขายังไงก้าวไม่เท้านะคะ ต่อให้คุณจะมีขอบเขตยังไงก็แล้วแต่ แต่ไม่มีอะไรปิดกั้นความรักนี้ของคุณกับเขาได้ The World คุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง การเริ่มต้น chapter ใหม่ของชีวิตค่ะนะคะ แปดไม้เท้าอยากบอกอะไร การสื่อสาร เดี๋ยวเขาจะติดต่อมาหาคุณ สามดาบนี่แหละ คนที่อกหักเสียใจ คนที่คุณทำให้เขาเสียใจ คนที่เขาทำให้คุณเสียใจ ต่างคนต่างกระทำการให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจ แต่สุดท้ายแล้ว คนที่เอาดาบเสียบใจคุณนั่นแหละ ก็คือคนที่จะดึงดาบออกจากใจของคุณค่ะ ชาวมิถุน Nine of Cups การตามง้อ การขอความรัก และเจ็ดเหรียญ การพินิจพิจารณามองดูสถานการณ์อยู่ ถึงเขาจะยังไม่ได้ take action อะไรในตอนนี้ แต่เขาจะทำแน่นอนค่ะ ในอนาคตอันใกล้นะคะ และหนึ่งเหรียญ การเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง The Hierophant อ่ะ The Hierophant โอเค นะคะ สุดท้ายความรักนี้จะสมหวังค่ะ ไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ของชาวพฤษภ สุดท้ายความรักนี้คุณจะสมหวังแล้วคุณจะได้ commitment ที่ชัดเจน ชัดเจนแน่นอนค่ะ เป็นความรักที่ปลอดภัยนะคะ เหมือนคุณ เหมือนคุณคล้ายๆกับหยั่งเชิงกันอะ หยั่งเชิง ดูเชิงกัน แต่ใจนั้นรักและภักดีต่อกันและกันมากๆเลยค่ะ เป็นความรักที่คนรักของคุณเขาไม่นอกลู่ไม่นอกทางไม่วอกแวก ต่อให้คุณจะทะเลาะกัน แต่เขาไม่เคยเอาช่วงเวลานี้ที่มีปัญหากับคุณไปมองหาคนอื่นไม่มีนะคะ เรามาดูไพ่ Moon Oracle อยากบอกอะไรกับชาวมิถุนค่ะ ไพ่ Moon Oracle การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญ คุณต้องคุยกันนะ นะคะ ให้คนที่รักเนี่ยเขาเข้าใจว่าคุณรู้สึกยังไง ไม่ต้องกลัวเรื่องการเสียเปรียบหรือว่าอีโก้ศักดิ์ศรีอัตตาอะไรนะคะนะคะ ในเรื่องความรักไม่มีไม่มีศักดิ์ศรีนะ คุณไม่จำเป็นต้องมีอีโก้ในเรื่องนี้นะคะนะคะ หากคุณรู้สึกว่าเสียเธอไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ แพ้ไม่ได้ โอเค คุณก็ชนะไปแต่คุณเสียเธอ คุณชนะปะล่ะนะคะ คุณลองคิดดูนะ เวลาของการให้มากกว่าการรับ หากอีกฝ่ายหนึ่งเคยเป็นผู้ให้มาตลอด ในตอนนี้อาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อย อาจจะไม่อยากจะทำอะไรแล้วในความสัมพันธ์ คนที่เป็นผู้รับคุณก็ต้องให้บ้างแล้วนะคะ จุดสิ้นสุดของวัฏจักรอันยากลำบากกำลังใกล้เข้ามา และสร้างความสมดุลระหว่างจิตวิญญาณและการปฏิบัติจริง คุณทั้งคู่กำลังจะผ่านบททดสอบไปได้นะคะ เรามาดูกันไพ่ Angel อยากบอกอะไรค่ะ Angel อยากแนะนำอะไรชาวมิถุน เลือกความรัก choose love ให้คุณเลือกความรักนะคะ เลือกสิ่งที่รักนี่แหละ อย่างที่ไพ่อยากจะสื่อสาร ถ้าคุณเลือกที่จะเป็นตัวของตัวเอง เลือกที่จะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล คุณก็อาจจะสูญเสียคนที่เขารักคุณที่สุดไป คุณก็อาจจะสูญเสียหัวใจของคุณที่รู้สึกอยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครอีกคนนึงสักครั้งนึง เป็นรักที่ดี คุณอาจจะรู้สึกในอนาคตว่ารู้อะไรไม่สู้รู้อย่างนี้ คุณลองพิจารณาดูให้ดีนะคะ การเลือกความรักเนี่ยไม่ใช่ใครก็ได้นะคะ ที่คุณจะพบเจอ ในช่วงชีวิตนี้ไม่ใช่ทุกคนที่คุณจะได้พบเจอแล้วสามารถพูดได้เต็มปากว่านี่คือความรัก หยุดชั่วคราว ปล่อยให้สิ่งต่างๆดำเนินไปเนี่ยแหละค่ะบอกว่าถึงตอนนี้เนี่ยสถานการณ์จะหยุดไปชั่วคราว แต่ว่าไม่ได้หยุดเพื่อเลิกกันคุณทั้งคู่นะคะ ไม่ได้เลิกกันนะคะ เพียงแค่ให้ช่วงเวลานี้ทบทวนใจตัวเอง ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญพูดด้วยความรักและความจริง ใต้สำรับนะคะ การชื่นชมช่วงเวลานี้ทุกสถานการณ์คือโอกาสในการเติบโตและค้นพบความรัก ขอให้คุณมองสถานการณ์นี้เป็นเรื่องของบทเรียนค่ะ เป็นบททดสอบ ไม่ใช่เพื่อที่จะละทิ้งหรือปล่อยมือจากกันไปนะคะ ก็เป็นสิ่งที่จะต้องฟันฝ่าไปให้ได้ ความรักที่เข้มแข็งนะคะ รักที่จะต้องมีความเติบโตทางจิตวิญญาณด้วย ไม่ใช่รักแบบเด็กๆ แต่เป็นรักแบบผู้ใหญ่นะคะ ชาวมิถุนเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ พลังงานความรักของชาวมิถุนที่ขึ้นมา ดูแล้วชาวมิถุนจะเหน็ดเหนื่อยกับคนรักเหมือนกัน แล้วก็อาจจะเป็นคนรักของชาวมิถุนด้วยเช่นกันที่รู้สึกอเนจอนาถใจนะคะ เหน็ดเหนื่อยใจก็ก็เป็นเช่นนั้นนะ แต่พลังงานไม่มีทางปล่อยมือไปจากกันค่ะ คุณทั้งคู่ยังมีความสัมพันธ์ที่ผูกพันแน่นเหนียวเหมือนด้ายแดงที่ผูกรัดเอาไว้นะคะ ต่อกันและกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ชาวมิถุน ชาวมิถุนที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถคลิกได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ หากอยากทราบว่าสถานการณ์ต่อไปจะเป็นเช่นไร เขาจะ take action อย่างไรก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ค่ะนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ก็จบคำทำนายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ